สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะผ่านมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับ คือถ้าเทียบปัจจุบันนี้นะที่ผมทำคลิปกับย้อนไปเมื่อประมาณ30 ปีที่แล้วนะ ตอนนี้ผมอายุ 25 เนี่ย คือตอนนั้นเนี่ยนะครับถ้าพูดถึงบริบทแวดล้อมของโลกนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงิน การเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกเนี่ยต้องบอกว่ายุคนี้หนัก ไปถึงบริบทแวดล้อมภายนอกนะยุคนี้หนัก ปัญหาทางเศรษฐกิจการเงินนะครับจากเรื่องของโรคระบาดนะที่ผ่านมา 5 ปีที่แล้วปัญหาภาระหนี้สินนะครับการ disruption นะครับจากทางด้านการเปลี่ยนแปลงทางนวัตกรรมต่างๆนะทำให้สมัยเนี้ยผู้คนทำมาหากินยากขึ้น นะธุรกิจต่างๆเนี่ยต่างดิ้นรนนะครับเพื่อเอาตัวรอด นะจากสภาวะเศรษฐกิจการเงินแบบนี้ นะที่มันรุมเร้าเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดกำลังซื้อ นะเพราะผู้คนมีหนี้สินเยอะนะสร้างหนี้สินมาเพื่อเอาตัวรอดในช่วงของการระบาดของโรค นะรวมถึงปัญหานานาในสังคม ความเครียดนะจากความเอารัดเอาเปรียบ นะความเครียดจากไอ้ภาวะเศรษฐกิจต่างๆเหล่านี้ นะแล้วก็ ลักษณะของเขาเรียกอะไรนะ สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีนะการทุจริตคอร์รัปชันนะครับเรื่องของการโกงกินนะการใช้อำนาจโดยมิชอบ ข่าวสารต่างๆเหล่านี้นะที่มันเกิดปรากฏขึ้นเนี่ยมันซ้อนให้เห็นว่าบริบทในขณะนี้นะ ปี 2000 นะครับ568เนี่ย ผมว่ามันแย่กว่าในปีตอนที่ผมอายุ 25 นะในช่วงนั้นมันประมาณปี 2538 นะก็ประมาณ เท่าไหร่นะ30 ปีที่แล้วใช่ เมื่อ30 ปีที่แล้วเนี่ยตอนนั้นผมทุกข์เยอะเลย นะทั้งที่มันปัญหาเศรษฐกิจไม่ค่อยเป็นปัญหาแต่ผมทุกข์จากความสับสนเรื่องของผู้คนที่ทำงานในองค์กรสับสนในเรื่องของความดีความชั่วทำไมเราไปทำการงานแล้วทำไมคนมีแต่ทุศีลเต็มไปหมด นะมีแต่คนที่ไว้วางใจไม่ได้คนที่แทงข้างหลังหักหลังเรา นะคนที่ เขาเรียกว่าพูดอย่างทำอย่าง นะไม่มีสัจจะวาจาเป็นต้น นะความสับสนในยุคสมัยนั้นนะ ในขณะที่บริบทเนี่ยโหเศรษฐกิจยังดีอยู่เลยทุกอย่างยังดีหมดอะไรดีหมด นะเงินเดือนอะไรสะดวกสบายนะแต่ว่าสิ่งนั้นมันคือความสับสนในใจผมเอง แต่พอมาถึงยุคนี้สิ 2568 ซึ่งมันต่างจากปี 2538 เยอะมาก มันมีเรื่องของเศรษฐกิจถดถอยมีเรื่องของปัญหาความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะมันมีตลาดหุ้นร่วงตลาดทุนพังอะไรอย่างเงี้ยเต็มไปหมด เศรษฐกิจฝืดเคืองหากินยาก ปัญหาหนี้สินท่วมทับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าพูดถึงความทุกข์จริงๆเนี่ยจากสิ่งแวดล้อมที่บีบเข้ามาเนี่ยยุคสมัยเนี่ยผมว่าทุกข์มากกว่า นะเมื่อ30ปีที่แล้วนะตอนที่ผมอายุ25ด้วยซ้ำไป เพราะว่าบริบทที่มันบีบเข้ามานะทำให้ข่าวสารต่างๆอารมณ์ต่างๆที่ผ่านทางตาทางหูเราเนี่ยมันเยอะเข้าไปในหัวเราในสมองเราเยอะแยะไปหมด หลายคนเครียดกินไม่ได้นอนไม่หลับ จัดการปัญหารายรับรายจ่ายไม่ลงตัวจัดการปัญหาหนี้สินไม่ลงตัวความทุกข์มันมาเยือน ผมเห็นนะเมื่อกี้ตามข่าวสมัยนี้มีคนบ้าเยอะขึ้นนะมีคนเสียสติเยอะขึ้น นะมีคนทำร้ายตัวเองเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นยุคนี้จึงบอกว่าสำคัญเพราะวิกฤตการณ์มันมารอบด้านนะครับ ดังนั้นเนี่ยความที่วิกฤตการณ์มารอบด้านเนี่ยผมบอกว่าให้ตั้งใจฝึกฝนสติปัฏฐาน4เพราะว่าความทุกข์เล่นงานท่าน อาจจะคล้ายๆกับตอนสมัยผมนะเมื่อ30ปีที่แล้วคือความทุกข์เริ่มเล่นงานท่านละ ถ้าท่านมีอาการอย่างที่ผมบอกนะ คือทุกข์เศร้าหมอง นะรู้สึกอึดอัด จิตเนี่ยมันเหมือนถูกกดทวง ไม่มีความสบายเลยตื่นมานี่ก็มีแต่ความร้อน นะความสับสนนะความมืดมน มันเหมือนคนจะจมน้ำนึกว่าคนจะจมน้ำไม่ไหวมันหายใจไม่ออกมันเหมือนคนจมน้ำ เพราะฉะนั้นท่านต้องรีบตะเกียกตะกายพ้นจากการจมน้ำอย่าปล่อยให้จมน้ำนะเพราะถ้าเกิดท่านจมน้ำคือจิตท่านหม่นหมองเศร้าหมองไปเรื่อยๆจิตท่านรู้สึกหาความสุขไม่ได้แล้วมองไปทางไหนจิตมันมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความสับสนมีแต่ความร้อน ท่านต้องรีบภาวนานะฮะก่อนจะสายเกินไป เพราะฉะนั้นถ้าวิกฤตการณ์มารอบด้านให้รีบตั้งใจฝึกฝนสติปัฏฐาน4ถ้ายังพอฝึกได้นะ ถ้าฝึกไม่ได้อะท่านต้องไปฝึกสมาธิก่อน ที่ผมทำมานะ2คลิปก่อนหน้านี้กิจกรรมประจำวันของการปฏิบัติธรรมสำหรับชาวบ้านฆราวาส EP 1 คือปฏิบัติแบบเข้มเลยความทุกข์นี่ล้นไม่ไหวละจะจมน้ำละ ส่วน EP 2นี่ก็คือ แบบความทุกข์กลางๆเบาๆ ท่านสามารถเจริญสติปัฏฐาน4ได้เลย แต่ว่าถ้าเกิดท่านเจอความทุกข์อย่างที่ผมเล่าให้ฟังนะรู้สึกว่าจิตเป็นทุกข์หาความสุขไม่ได้สับสนเศร้าหมองนะมืดมน ถ้าจิตท่านรู้สึกแบบนี้เหมือนคนจะจมน้ำเนี่ย นะท่านไปใช้ EP 1 ดีกว่า นะเพราะว่าท่านอาจจะฝึกสติปัฏฐาน4เนี่ยมันเริ่มไม่ work แล้ว เพราะว่าจิตท่านโดนความฟุ้งซ่านเล่นงานโดนโทสะ นะโดนโมหะ นะครับโดนความสับสนสงสัยเล่นงาน จิตท่านภาวนาสติปัฏฐาน4มันไม่มีกำลังฮะ สติมันเกิดยาก นะเพราะสมาธิก็อ่อน ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยให้ท่านทำสมาธิก่อน ย้อนไปดูเลยครับใน EP 1นะแล้วค่อยมาขยับเป็น EP 2เพื่อฝึกฝนสติปัฏฐาน4นะครับก่อนจะสายเกินไป ก่อนที่ท่านจะเป็นข่าวที่เราเห็นกันอ่ะ เกิดบางคนเพี้ยน บางคนเครียดมากๆเพี้ยนป่วยซึมเศร้า นะจิตตกวิกลจริต บางคนใช้ยาเสพติด ยิ่งใช้ยาเสพติดยิ่งสมองพังก็ยิ่งทำให้เพี้ยนเป็นบ้าวิกลจริต อย่าปล่อยให้ถึงตรงนั้นนะครับ ที่เล่าสู่กันฟังเพราะว่าผมมองจากบริบทในปี 2518 เทียบกับปี 2538 ที่ผมเริ่มต้นสนใจปฏิบัติธรรม ในปี 2538 บริบทต่างกันเยอะ ยุคนี้ บริบทวิกฤตการณ์รอบด้านทั้งเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิศาสตร์โลกเนี่ย ข่าวสารที่ผ่านทางตาทางหูท่านเนี่ยทำให้ท่านเครียดได้ง่าย การทำมาหากินการเลี้ยงชีพทำให้ท่านเครียดได้ง่าย ภาระรับผิดชอบหนี้สินต่างๆทำให้ท่านเครียดได้ง่าย นะมันช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เหมาะมาก ในการเจริญสติปัฏฐาน4แต่ท่านต้องถามจิตใจตัวท่านเองก่อน ว่ามันถึงขั้นไหน ถ้าขั้นที่ว่าโอ้โหหม่นหมองอยู่ตลอดเวลาเศร้าหมองจิตเป็นทุกข์ดำเนี่ย ให้ไปดูที่ EP 1นะในกิจกรรมประจำวันของการปฏิบัติธรรมสำหรับชาวบ้านฆราวาส EP 1แต่เกิดว่ายังกลางๆอยู่เบาๆอยู่ก็ไปดู EP 2ฝึกสติปัฏฐาน4ได้เลย อย่าปล่อยให้จิตจมหนักไปกว่านี้จมหนักไปกว่านี้นะก่อนจะสายเกินแก้ เพราะว่า เมื่อมันเกินไปแล้วเนี่ยบางคนก็เพี้ยนไปแล้วบ้าไปแล้ววิกลจริตไปแล้วปฏิบัติธรรมไม่ได้นะ มันไม่ฟื้นไม่หายนะครับต้องพบจิตแพทย์นะ ต้องระมัดระวังนะครับแต่ที่ผมมองเห็นเพราะว่าผมมองจากบริบท นะบริบทในยุคปี 268 ต่างจากปี 238 ที่ผมได้เริ่มต้นฝึกฝนปฏิบัติธรรม ยุคนั้นวิกฤตการณ์ยังไม่เยอะอย่างนี้ นะถึงแม้ปี 238 เนี่ย นะก่อนที่จะเกิดวิกฤตต้มยำกุ้งในปี 240 วิกฤตการณ์ต่างๆมันยังไม่เกิดขึ้นในปี 238 โอ้ทุกอย่างนี่เงินเดือนดีนะเงินเดือนผมเยอะแยะหลายๆหมื่น นะทุกอย่างดีหมด แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับผมคือผมสับสน ทำไมผู้คนชั่วร้ายทำไมผู้คนทุศีล นะทำไมทำดีไม่ได้ดีทำชั่วได้ดีนะเกิดความลังเลสงสัยในสวรรค์นรกในบาปบุญคุณโทษในมรรคผลนิพพาน ทำให้ช่วงเวลานั้นเนี่ยผมรู้สึกอึดอัดเหมือนจมน้ำก็พยายามตะเกียกตะกายดิ้นรน เพื่อแสวงหาสัจจะความจริงนั่นเองจึงเล่าสู่กันฟังนะครับให้เป็นข้อคิดข้อเตือนใจเราเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ